เสื้อคอลเลกชันพิเศษ Valor พี เอ็กซ์ Collab F Knight ที่มาในธีมลิงอวกาศ หรือ Space F สุดพรีเมียม โดยคอนเซปต์ของลายเสื้อจะพูดถึงมิติอวกาศหรือ Space Domain มิติการรบซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่สามารถเสริมศักยภาพมิติด้านการรบอื่นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งนี้ครับคำว่าอวกาศอาจเป็นการอุปมาสะท้อนถึงความสุด ความล้ำ ความก้าวหน้า ความขั้นสูง หรือว่าจะส่อไปทางความหลุดโลกสุดรั่ว มั่วบ้าก็ได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือคอนเซปต์นี้เนี่ยต้องการสื่อสารถึง Empower ที่ย้ำว่าแม้แต่ลิงเองเนี่ยถ้าพัฒนาได้ถูกช่องก็อาจจะได้ท่องอวกาศ เปรียบเสมือนว่าทุกคนก็สามารถไปสู่ระดับ Advance ได้หมด โดยมีให้เลือกจับจองด้วยกันถึง สาม เวอร์ชันเอาใจ F Team แบบสุดลิ่มทิ่มประตู หากใครสนใจเสื้อคอลเลกชัน Space F ร้าน Valor Tactical มีจำหน่ายเรียบร้อยทุกช่องทางในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ พิเศษครับ ซื้อวันนี้รับฟรีสติกเกอร์สุดตึงจาก F Knight ด้วยครับ ถูกใจก็จัดประหยัดทำไม รีบจับจองก่อนใครก่อนสินค้าจะหมดนะครับ
ตลอดประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมนุษย์ กฎแห่งป่า ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นคือผู้อยู่รอด กำลังคือพลังอำนาจสูงสุด ใครที่มีพลังอำนาจมากกว่า คือผู้กำหนดกฎเกณฑ์ แต่เมื่อโลกพัฒนาไป การใช้พลังอำนาจ การใช้ความรุนแรง มีกลไกในการกำกับดูแล และ episode นี้เราจะมาพูดถึงกติกาของสังคมโลกที่กำหนดการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของประวัติศาสตร์ Use of Force ที่มาที่ไปของหลักการใช้กำลัง ย้อนกลับไปในอดีตครับ ในยุคที่การบังคับใช้กฎหมายยังไม่มีมาตรฐาน เจ้าที่รัฐใช้กำลังตามดุลยพินิจส่วนตัว หลายต่อหลายครั้งครับ ก่อให้เกิดความรุนแรง มีการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุปรากฏบนหน้าประวัติศาสตร์ตลอดตลอด ที่ร่วมสมัยที่เราพอจะจำกันได้ก็เรื่องของจอร์จฟลอยด์เคสของทาเมียไลส์เคสของรอดดี้คิงส์และก็อีกหลายๆกรณีครับที่เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์กับการบังคับใช้กฎหมายและเกิดเสียงสะท้อนเกิดแรงต้านจากสังคม ผมจะขอหยิบยกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจครั้งใหญ่ของโลกเลย เกี่ยวกับการใช้อำนาจโดยมิชอบของเจ้าที่ นั่นคือเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่ชาร์ปวิลล์หรือว่า Sharpeville Massacre เป็นเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่ South Africa เป็นเหตุการณ์ที่มีการชุมนุมประท้วงครับ แล้วตำรวจเปิดฉากยิงใส่ผู้ชุมนุมเสียชีวิตไป หกสิบเก้า คน และก็บาดเจ็บไป หนึ่งร้อยแปดสิบ คน นั่นคือการชุมนุมประท้วงเกี่ยวกับการต่อต้านการเหยียดผิว เจ้าที่ยังไม่มีกลไกที่เป็นมาตรฐานในการรับมือกับการควบคุมฝูงชน จัดหนักเลยครับ ใช้กำลังเต็มที่เลย แล้วก็เกิดผลกระทบรุนแรงมาก เหตุการณ์ครั้งนี้ครับได้สร้างความตื่นตัวในระดับโลก ก่อให้เกิดกระแสเรียกร้องให้กำหนดมาตรฐานสากล สร้าง baseline และสร้าง standard ไปเลย ว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแบบไหนมันถึงจะชอบ แบบไหนมันถึงจะเกินกว่าเหตุ แบบไหนมันถึงจะสมควรแก่เหตุ ก็เกิดการพูดคุยกันในระดับเวทีโลกครับ สหประชาชาติจึงได้ข้อสรุปออกมา แล้วก็ออกมาเป็น สอง หลักการสำคัญ นั่นก็คือ หนึ่ง Code of Conduct for Law Enforcement Officials หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือว่าจรรยาบรรณการบังคับใช้กฎหมายปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็อีกหนึ่งหลักการคือ ยู เอ็น Basic Principles on the Use of Force and Firearms หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นหลักการพื้นฐานของสหประชาชาติในการใช้กำลังและอาวุธปืน ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอกสาร สอง ชิ้นนี้หลักการ สอง หลักการนี้รายละเอียดเป็นไงครับ เดี๋ยวมาดูที่อันแรกก่อน Code of Conduct for Law Enforcement Officials จรรยาบรรณการบังคับใช้กฎหมาย เป็นดังกรอบจริยธรรมแห่งอำนาจ จัดทำขึ้นโดย ยู เอ็น General Assembly ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เพื่อสร้างแนวทางในการปฏิบัติงานของเจ้าที่บังคับใช้กฎหมาย ให้ยึดโยงและก็เคารพกับหลักการสิทธิมนุษยชน และต้องปฏิบัติการภายใต้ความโปร่งใส ตัว Code of Conduct ก็มีหลักการสำคัญดังนี้ครับ ตัว Key Principles ของเขาก็จะว่าด้วยเรื่องของการเคารพซึ่งกฎหมาย Respect for law เจ้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และไม่ใช้อำนาจเกินขอบเขต การมีอำนาจของเจ้าที่ เพราะกฎหมายกำหนด เพราะฉะนั้นเจ้าที่จะเป็นจะต้องใช้อำนาจตามที่กฎหมายให้ไว้เท่านั้น เรื่องที่สองครับ การปกป้องสิทธิมนุษยชน Protection of Human Rights การบังคับใช้กฎหมายต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน และประการที่สามครับ การใช้กำลังต้องเป็นไปตามหลักความจำเป็น Use of force only when necessary ห้ามใช้กำลังเกินความจำเป็น โดยทุกครั้งที่ใช้กำลัง เจ้าที่จำเป็นต้องใช้กำลัง ก็ต่อเมื่อใช้เพื่อปกป้องชีวิตเท่านั้น แล้วก็หลักความรับผิดรับชอบครับ accountability ทุกการตัดสินใจทุกการกระทำของเจ้าหน้าที่ ต้องมีภาระรับผิดรับชอบ และก็พร้อมรับการตรวจสอบอย่างโปร่งใสจากองค์กรภายนอก ตัว Code of Conduct ไม่ใช่แนวทางการบังคับใช้กฎหมายนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนหลักปรัชญา เหมือนเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพ เหมือนเป็นกรอบจริยธรรมของผู้บังคับใช้กฎหมายที่กติกาโลกเขากำหนดมาให้ประเทศสมาชิกแต่ละรัฐรับหลักการนี้ไป เจ้าที่บังคับใช้กฎหมายของแต่ละประเทศแต่ละรัฐก็ควรที่จะใช้ตัว Code of Conduct เนี่ยกำหนดวิธีคิดของเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ต่อมาเรามาดูตัวหลักการชิ้นที่สอง ก็คือ United Nations Basic Principles on Use of Force and Firearms ผมจะเรียกสั้นๆว่า ยู เอ็น Basic Principles ในปี ห หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตัวสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยก็ได้ออกตัว ยู เอ็น Basic Principles ออกมา หลังจากที่ออก Code of Conduct ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มาแล้วเนี่ย ผ่านมา สิบเอ็ด ปีก็ยังปรากฏอยู่ว่าเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายทั่วโลกก็ยังละเมิด สิทธิมนุษยชนอยู่เนืองๆ เขาก็มองว่าไอ้ตัว Code of Conduct มันก็เป็นหลักการกว้างๆ เป็นแนวปรัชญา เป็นวิธีคิด เป็นกรอบจรรยาบรรณ มันยังไม่ชัดเจนไปถึงแนวทางปฏิบัติ เขาก็เลยต้องมี Basic Principles ตรงนี้ขึ้นมาด้วย เพื่อกำหนดเป็นขั้นเป็นตอนให้ชัดเจนให้เฉพาะเจาะจงลงไป ตัวหลักการสำคัญหรือว่าตัว Core Principles ของตัว Basic Principles เนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลักความจำเป็น เรื่องของ necessity เรื่องของการใช้กำลังเมื่อไม่มีวิธีอื่นที่ปลอดภัยกว่าแล้ว ถ้ามีวิธีอื่นสามารถทำที่ปลอดภัยกว่าได้ให้ทำ แต่ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้ว เป็นความจำเป็นแล้ว ก็ สามารถใช้กำลังใช้อาวุธ นี่คือหลักการของ ยู เอ็น Basic Principles ข้อแรก ข้อที่สองครับ เรื่องนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นเรื่องของหลักความได้สัดส่วนหรือว่าเรื่องของ proportionality เรื่องของความได้สัดส่วนเนี่ยกำหนดว่าการใช้กำลังจำเป็นที่ต้องสอดคล้องกับภัยคุกคาม ภัยคุกคามมาเบา คนร้ายมาเบา เราก็ต้องไปเบา คนร้ายมาหนัก เราก็ต้องไปหนัก คนที่เผชิญหน้าอยู่ด้วยมาดี เราก็ต้องไปดี คนที่เราเผชิญหน้าอยู่ด้วยมาร้าย ก็สามารถไปร้ายได้ เป็นหลักการที่พิจารณาถึงผลลัพธ์ผลกระทบของสัดส่วนที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดคนที่เราเผชิญหน้าอยู่ใช้กำลังถึงตาย เราก็ใช้อาวุธที่มีอานุภาพได้สัดส่วนกันตอบโต้ได้ นั่นก็คือหลักสัดส่วน หลักการที่สามครับ เรื่องของการลดความสูญเสีย minimization of harm เจ้าที่มีหน้าที่ในการ ลดความเสียหาย ลดความบาดเจ็บ ลดความรุนแรง ทั้งกับผู้ที่เราเผชิญหน้าอยู่ด้วย และพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยรอบนั้น ก็กำหนดไว้ใน Basic Principles ด้วย หลักการข้อที่สี่ครับ การป้องกันชีวิต protection of life การใช้อาวุธถึงตาย การใช้อาวุธปืน จะใช้ก็ต่อเมื่อมีภัยร้ายแรงต่อชีวิตเท่านั้น ใช้ปืนขู่ ใช้ปืนไปตีคน ใช้ปืน จี้จ่อคนเพื่อที่จะข่มขู่ ใช้ปืนเพื่อที่จะ ทำอย่างอื่น ใช้ปืนที่จะยิงกดดันเพื่อต้อนเขาไปอีกที่หนึ่งผิดหลักการพวกนี้ทั้งสิ้นเลย การใช้อาวุธปืน อาวุธถึงตายใช้ได้กรณีเดียวเท่านั้นก็คือ มีภัยคุกคามใกล้จะถึงตัว มีมีดมา มีปืนมา หาเรา เราจึงใช้ปืนเพื่อตอบโต้ออกไป คราวนี้ผมจะพามาดูจุดร่วมและจุดต่างของ Code of Conduct กับ Basic Principles มันเหมือนและต่างกันอย่างไร ตัว Common Ground หรือว่าจุดร่วม ทั้งสองอันนี้ทั้งสองหลักการนี้มีสิ่งที่เหมือนกันคืออันดับแรก ทั้งสองต่างกล่าวถึงการปกป้องสิทธิมนุษยชนทั้งคู่ ให้ความสำคัญกับชีวิต ทั้งสองหลักการนี้อยู่ภายใต้แนวคิดนโยบายความสูงส่งของชีวิตทั้งสิ้นเลย และทั้งสองหลักการนี้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้จากภายนอก ตรงนี้เป็นจุดร่วมที่เหมือนกัน จุดต่างละครับ Code of Conduct กับ ยู เอ็น Basic Principles on Use of Force เนี่ยมันต่างกันอย่างไร จุดต่างตัว Code of Conduct มันก็จะเหมือนกับหลักการที่คุมภาพรวมๆว่าเจ้าที่ควรจะมีวิธีคิดอย่างไร เป็นแก่นปรัชญาครับ มันไม่มีแนวทางปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจง แต่ส่วน ยู เอ็น Basic Principles on Use of Force and Firearms เนี่ยจะเป็นกรณีเฉพาะพูดเฉพาะเจาะจงไปในเรื่องของเมื่อเจ้าที่จำเป็นจะต้องใช้กำลังจะใช้ด้วยแนวปฏิบัติอย่างไร ก็จะเฉพาะเจาะจงลงมา ก็คือหลักการทางปรัชญาวิธีคิดกับหลักปฏิบัตินั่นเอง นี่คือความต่างระหว่าง Code of Conduct กับ ยู เอ็น Basic Principles on Use of Force and Firearms และ สอง หลักการเนี้ยส่งผลกระทบอะไร แน่นอนครับ สมาชิกของ United Nations หรือว่าสหประชาชาติก็มีสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลก แต่ละประเทศก็จะรับหลักการนี้ไปครับ กฎหมายแต่ละประเทศก็จะมีความสอดคล้องล้อไปกับหลักการของกติกาโลกตรงนี้ ประเทศใดที่ไม่รับหลักการก็สุ่มเสี่ยงที่จะเผชิญกับแรงกดดันจากเวทีโลก เสี่ยงต่อการถูกประณาม เสี่ยงต่อการถูกมองว่าไม่เป็นอารยะ ไม่เป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ไม่น่าคบหานำไปสู่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ คว่ำบาตรทางความช่วยเหลืออื่นๆ แล้วก็แน่นอนครับประเทศไทยเราก็รับหลักการนี้มา กฎหมายในบ้านเราก็สอดรับแล้วก็ล้อไปกับกติกาโลกพวกนี้เช่นกัน อนุสัญญาต่างๆที่ระดับบริหารของประเทศลงนามไปก็จะอยู่ภายใต้กรอบของหลักการของ ยู เอ็น เนี่ยแหละ ตัวกฎหมายไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Use of Force ก็ขอยกตัวอย่างแล้วกันสักสองฉบับเนาะ อันดับแรกก็มาที่ประมวลกฎหมายอาญา โดยเฉพาะมาตรา หกสิบแปด ก็จะว่าด้วยเรื่องของการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ในเรื่องของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ในมาตรา แปดสิบสาม ก็พูดถึงในเรื่องของการจับกุมผู้ต้องหา เมื่อเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องจับกุมผู้ต้องหาก็ต้องใช้กำลังเท่าที่จำเป็น ก็เป็นเรื่องของหลักความจำเป็น ก็เนี่ยแหละครับมันก็วนๆเวียนๆสอดคล้องกันอยู่ ก็สอดคล้องกันหลักการเดียวกันหมดแหละ คราวนี้ในบ้านเราปัญหาเรื่องของ use of force เป็นอย่างไร เท่าที่ผมเล่ามาก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันมีแก่น มันมีกฎกติกา ในภาพใหญ่ของระดับโลกค่อนข้างชัดเจน แล้วก็นมนานมาแล้ว และกฎหมายไทยก็อยู่ในหลักการนี้ ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือเรื่องขององค์ความรู้ครับ ยังมีสิ่งที่เรียกว่า lack of knowledge หรือว่าการขาดองค์ความรู้ในองค์กรผู้บังคับใช้กฎหมาย ตรงนี้ต้องยอมรับเลย ในเมื่อความเชี่ยวชาญ ความรู้แจ้งรู้จริงในเรื่องของหลักการใช้กำลังของบุคลากรในองค์กรบังคับใช้กฎหมายตรงนี้มันไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐาน ความไม่รู้ก็นำมาสู่อวิชชาครับ ความเชื่อแผลงๆ ความเชื่อแปลกๆ ความเชื่อผิดๆ ก็จะโลดแล่นวิ่งพล่านไปทั่วองค์กร ยกตัวอย่างความเชื่อผิดๆ ผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกัน ฝั่งแบบสายซอฟต์ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นแนวลังเลในการใช้กำลัง ไม่กล้าใช้กำลัง เพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้กำลังตอนไหน กลัวใช้ไปแล้วติดคุกติดตาราง ผสมกับจินตนาการไปอีกว่ากฎหมายเรามันไม่เหมือนต่างชาติ ไม่เหมือนกฎหมายของเมืองนอก ไม่เหมือนกฎหมายของฝรั่งที่เจ้าที่ตำรวจเมืองนอกนะ แค่บอกว่า หยุดอย่าขยับ ขยับนิดเดียวเขายิงได้แล้ว กฎหมายบ้านเรามันอ่อน ก็ไปโทษกฎหมายอ่อน ทั้งๆที่อย่างที่บอกครับ หลักการจาก ยู เอ็น กติกาโลก Code of Conduct ยู เอ็น Basic Principles เดียวกัน กฎหมายแต่ละประเทศหลักการสอดคล้องกันใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ด้วยความไม่รู้ก็เลยสร้างความเชื่อผิดๆว่ากฎหมายมันไม่เหมือนกัน โอ้ยตำรวจฝรั่งนะเขาเด็ดขาดเขายิงแหลก เขาเจอคนไม่ทำตามนะเขายิงแหลกเลย เขาใช้กำลังได้เต็มที่เลย กฎหมายเราเนี่ยโอ้ เดี๋ยวใช้กำลังไปตำรวจติดคุกหมด ก็พูดกันไปโดยไม่รู้ครับ ทั้งๆที่จริงแล้วตำรวจต่างประเทศก็ เมื่อใช้กำลังก็ต้อง ถูกแจ้งข้อหาเหมือนกัน ผ่านกระบวนการต่างๆ เช่นเดียวกัน แต่ก็เนี่ยแหละฮะ อวิชชามันมีมากกว่าวิชา มันก็เลยเกิดเป็น myth เกิดเป็นความเชื่อ เกิดเป็นกระแสปากต่อปากจนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่บอกว่ากฎหมายเรามันอ่อนไป ก็ไม่กล้าใช้กำลังนี่แก๊งฝั่ง soft ไอ้ตรงฝั่ง soft เนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มก็คือนอกจากผู้ปฏิบัติแล้วตัวผู้บังคับบัญชาก็เช่นกันครับ ในเมื่อ องค์ความรู้มันไม่ทั่วทั้งองค์กรอ่ะ มันไม่ใช่แค่ผู้ปฏิบัติจะไม่รู้ ผู้บังคับบัญชาก็ไม่รู้เหมือนกัน พอไม่รู้ก็กำหนดนโยบายที่สร้างความอันตรายให้กับผู้ปฏิบัติ หลักการสากลมีกรอบของอำนาจของมันอยู่ กฎหมายให้อำนาจไว้อยู่ แต่ผู้บังคับบัญชาหน้าบางครับ พยายามที่จะรักษาหน้าตัวเองมากกว่ารักษาชีวิตของ ผู้ใต้บังคับบัญชา บางครั้งเมื่อเกิดภัยคุกคามที่จะถึงตัว อย่างเช่นการใช้มีด ซึ่งเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะ ผู้บังคับบัญชาบางคนก็กำชับบอกว่า เฮ้ย ห้ามใช้ปืนกับมีด ก็เกิดนโยบายแปลกๆพวกนี้เกิดขึ้นมา ตำรวจเราบางที่เวลาซักซ้อมเหตุอะไรต่างๆ ก็ สมมุติสถานการณ์เลยครับ คนร้ายมีมีด มีด มีดนะครับ เน้นย้ำว่ามีด มีดคืออะไรครับ อาวุธถึงตาย เอ้า ประกอบทีม ไม้งาม ไม้งามคืออะไรครับ ไม้งามคืออาวุธไม่ถึงตายนะ ก็สัดส่วนมันไม่เท่าละ นี่ก็คือฝั่ง soft กับอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งสุดขั้วไปเลย extreme ไปเลย ฝั่งแบบรุนแรงเกินกว่าเหตุไปเลย กลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นความเชื่อแบบขึ้นศาลดีกว่าขึ้นเมรุ ความเชื่อพวกนี้ก็คือใช้กำลังแบบโอเวอร์ไปเลย ใช้กำลังแบบเกินกว่าเหตุทุ่มๆไปเลย ไม่สนใจยิงแหลกเอาตัวเองรอดอย่างเดียว แล้วก็เกินกว่าเหตุตลอดตลอด ในยุคเก่ามันอาจจะใช้ได้ แต่พอในยุคใหม่ที่การตรวจสอบเทคโนโลยีในการบันทึกภาพต่างๆ มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไอ้การที่จะทำอะไรแบบโดยไม่ยึดหลักการ เอาผู้บังคับบัญชาสั่งเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาก็แก้ปัญหาจัดหนักเข้าไว้ เดี๋ยวนายสั่งเดี๋ยวนายรับผิดชอบเอง ไอ้พวกที่สายจัดหนักพวกนี้ก็ก็ทำงานตามความเคยชิน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่ง soft เกินกับฝั่งโหดหินเกิน รากของปัญหาแท้จริงก็มาจากความขาดความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนแท้จริงในประเด็น Use of Force ทั้งนั้นเลย จะยกระดับเรื่องพวกนี้อย่างไร จะพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างไร แน่นอนครับ สมเหตุสมผลครับ ในเมื่อมีปัญหาเรื่องขาดความรู้ มันก็ต้องเป็นกลไกในการพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาทักษะ ก็ผ่านกระบวนการฝึกนั่นแหละ กระบวนการฝึกก็จำเป็นที่ต้องมาตรฐานขึ้น การฝึกก็จะต้องออกแบบให้สะท้อนขีดความสามารถของคนทำงานมากขึ้น ก็ต้องมายกระดับในเรื่องของการผลิตบุคลากรทางผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ การฝึกก็ต้องเน้นในเรื่องของ active learning กระบวนการ crawl walk run หรือว่าคลานเดินวิ่ง ก็ต้องปรับสัดส่วนให้เหมาะสม มุ่งเน้นไปที่การฝึกแบบ active learning หรือว่าการที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมเยอะๆ การฝึกในสถานการณ์จำลอง การออกแบบการฝึกที่สมจริงสมจังขึ้น ตรงนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่อง lack of knowledge หรือว่าเรื่องของการขาดองค์ความรู้ลงไปได้ อย่างที่สองก็เป็นเรื่องของบริบทสังคมครับ ที่จะช่วยได้ก็คือเรื่องของกลไกการตรวจสอบ และก็การผลักดันความโปร่งใสของผู้บังคับใช้กฎหมาย การตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระ การตรวจสอบจากภาคประชาชน ทำให้หนักครับ ทำให้เยอะ สังคมขับเคลื่อนด้วยการด่าครับ ปัญหามันจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อถูกระบุว่าเป็นปัญหา ทุกคนถือว่ามีส่วนร่วมในการร่วมแก้ปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นเลยครับ นั่นคือการใช้ปัจจัยภายนอกเข้ามาตรวจสอบ เข้ามาถ่วงดุล เข้ามา recheck เข้ามาสร้างความโปร่งใสให้กับการทำงานของตำรวจ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีปัจจัยภายนอกมากระทบ ตำรวจก็จำเป็นจะต้อง push ตัวเอง แล้วก็ยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นมา ประเด็นที่สาม จะทำไงให้มันดีขึ้น มันก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรละ ตำรวจหลายๆคนก็ยังมีแนวคิดเป็นศัตรูกับหลักการสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้น mindset วิธีคิดครับ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้กับเจ้าที่ตำรวจที่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อการบังคับใช้กฎหมาย ที่เห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์ เคารพและก็เชื่อมั่นยึดถือในหลักการสิทธิมนุษยชน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประการที่จะทำให้แวดวงการบังคับใช้กฎหมายถูกยกระดับขึ้นมาได้ และนี่คือเนื้อหาของเราใน episode นี้ครับ ภาพรวมของหลักการ Use of Force ตั้งแต่ระดับโลกมาสู่กฎหมายไทย และปัญหาที่เรายังเผชิญอยู่ รวมถึงแนวทางการยกระดับมาตรฐานของผู้บังคับใช้กฎหมายในบ้านเรา จง alert เพื่อพร้อม protect อย่างรอบคอบ และ empower ผู้อื่นด้วยการกระทำอันชอบธรรม และนี่คือ APE Talk ของเราใน episode นี้ครับ คุยเฟื่องเรื่อง Use of Force หากคุณชอบเนื้อหาของเราแสดงออกมาได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกับเรา ทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือกำลังใจที่ทำให้ผม Art F Night มีแรงมีพลังใจในการทำรายการต่อไป เชื่อว่าเนื้อหาใน episode นี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชม การร่วมเผยแพร่ข้อมูลดีๆ แบบนี้ ก็จะถือว่าเป็นการร่วมทำให้สังคมปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place เจอกัน อี พี ต่อไปครับ บ๊ายบาย Bye.